ที่มันหลงซ่องเฮียภาพเดียวหลงซ่องครั้ง 58 59กะสิฮอด เสียไรจบกะสิหอดี17 ขวบ ปลาจะเดือดก็ไม่เห็นมากมายฮะ กันยากกัน ด้านล่างให้ก็ดีใจดีใจเฮ็ดยัง ไม่เป็นไรเด้อ บ่ได้กินจักเหียโดนๆให้เหียหนึ่ง ปลาตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆเลย ดูบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อมื้อนี้ก็อากาศร้อนร้อน เบิ่งปลาตะเพียน เรื่องหลาอยู่มื้อเนี่ย สงสัยเขาสิกลับบ้านเบิดแล้วคนมาให้มานาก็ได้ รถไม่เยอะเท่าไหร่เด็กน้อยก็ให้ ช็อตเดียวช็อตเดียว ไม่ต้องนาน หากับข้าวกับน้ำก่อนเด้อ สวัสดีจ้า ขอบคุณในไลน์ ช่วงนี้ก็คนก็ที่ยากนะมัน ติดเลี่ยง ติดเลี่ยง กระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อเช้านี้ยายนงก็เคยเข้าไปลบเบิง58 นาที เมื่อเนี่ย ที่มีการแจ้งเตือนได้แล้วช่วงเนี้ย เมื่อกี้เขาเจ้าบทแจ้งเตือน ยายนงก็กันรู้ว่าผิดว่าฮึกติดเหลี่ยง ว่ามันติดแดงหรอกยายนงว่าผิด ไปลบเบิ่ง อ๋อปากกระเดิด บ่มีหำให้กินก็เลยบ่เห็นปลากระเดิด ยายนองไปลบอันนั้นหมาออกมาการเข้าร่วมเสาติดแดงอ่อนสอน พี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นติดแดงหรอก ช่วงนี้ก็คนก็สิยากนำ ว่าห้านไม้แล้วจะค่อยเห็นปลา ยายนองก็ ยายนองเขาไปลบคลิปอันหนึ่งยายนอง เพราะว่าใส่เสียงเพลงว่าสั้นยายนองหน่อยจ้า ว่ายายนองร้อนเลยแดดไหม สุปฮอนว่าเอา สำหรับประมาณมื้อนี้ก็ มาสมย้อนล่างให้ยายนองเลยเด้อ ดูบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อมื้อนี้ก็อากาศร้อนร้อน เบิ่งป่าตะเพียน โอน โอ้ปลานิลตัวหันน่ะตัวแฮตัววะ โอ้หางนี้มันปลานิลวะตัวบักใหญ่ โอน โอ้ปลานิลตัวหันน่ะตัวแฮตัววะ โอ้หางนี้มันปลานิลวะตัวบักใหญ่ ไปเรื่อยเรื่อย เมื่อนี้ยายนองก็สิคอก กลับ ลงตอนนี้เลย คุณแม่ พารวย โอ้พี่น้องมาเบิ้งตัวบักใหญ่ ในละตัวละ2 โหล ดิ้นบุเบะบุเบะ ปลาจะเดือดก็ไม่เห็นมากมายฮะ กันยากกัน ได้มาแวะกา ชมย้อนหลังให้ได้เด้อ มานั่งอยู่ใต้ต้นบักพร้าว พร้าวรูดลงมาใส่ซ้ำซักละ แต่ก็มาชมย้อนหลังให้ยายนง เจ้าหญิง บรรยากาศน่าร้องเพลง แต่ปลาเดินผ่านบ้านยายนงเลย 58 นาที ปลาจะเดือดก็ไม่เห็นมากมายฮะ กันยากกัน กว่า <coughs> มื้อนี้ยายนงก็ อีกไม่นานเลยจ้าจะได้กินข้าวใหม่แล้ว ที่มันหลงซ่องเฮียภาพเดียวหลงซ่องครั้ง ที่มันหลงซ่องเฮียภาพเดียวหลงซ่องครั้ง เจ้าหญิง บรรยากาศน่าร้องเพลง เบิ่งป่าตะเพียน พอได้ ให้เพี้ยนๆได้เห็นหน้าเห็นตา AI ได้เห็นหน้าเปิด ลบออกแต่สิบ่เบิดยายนงก็เลย เข้าแจ้งเตือนแต่ปลาเดินผ่านบ้านยายนงเลย ติดเลี่ยง ติดเลี่ยง กระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อเช้านี้ยายนงก็เลยเข้าไปลบเบิง ตามบ้านได้สี่เขาอย่าเพื่อนเพื่อน เอิญก็ให้ได้สี่เขา บ่ได้กินจักเทื่อ โดนๆ ให้เทื่อหนึ่ง ห้องนี้มีหุ่น ท่านเจ้าคุณหุ่น วันนี้ไม่มีใครเดินผ่านเลยหรือเนี่ย นั่งอยู่ใต้ต้นบักพร้าว พร้าวหลุดลงมาใส่ซ้ำซากละ อ๋อ นี่อะไรไข่ย้อย ฮ้อน อากาศอีหยังมาฮ้อนแท้มื้อเนี่ย ขนาดมาอยู่ขอบบ่อก็ยังบ่มีลมเลยหลังเฮีย หากับข้าวกับน้ำก่อนเด้อ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มันลงช่องเฮียภาพเดียวลง